ชีวิตสุดหรู มะหมี่แม่เบี้ย เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก สำหรับมะหมี่นภัคประภานาคประสิทธิ์ เจ้าของบทบาทเมขลาในแม่เบี้ยเวอร์ชั่นปี 2544 และเจ้าของตำนานท่าขูดมะพร้าวสุดแซ่บ เวลาผ่านไป 19 ปีกับชีวิตปัจจุบันที่เป็นคุณแม่ลูกสองก็ยังสวยแซ่บไม่แผ่ว เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก และเจ้าของท่าขูดมะพร้าว ที่เป็นตำนานแห่งฉากภาพยนตร์เรื่องดังแม่เบี้ยปี 2544 โดยมะหมี่ที่เคยเป็นที่รู้จักและดังมากในยุคนั้น ได้ทำไว้จนถูกพูดกันปากต่อปาก จวบจนปัจจุบันกับชีวิตล่าสุดของเธอที่เวลาพรากความแซ่บไปจากเธอไม่ได้จริงๆ 19 ปีผ่านไปจวบจนวันนี้ มะหมี่ นภัคประภา กลายเป็นคุณแม่ลูกสอง เป็นลูกสาวฝาแฝดชื่อ น้องอาเซียและน้องซินาเตีย ใช้ชีวิตแสนสุขเป็นครอบครัวอบอุ่นกับสามีชาวต่างชาติ นิโคไล ซึ่งตอนนี้ลูกของเธอกำลังน่ารักมากจริงๆ แถมคุณแม่มะหมี่ก็ขยันลงภาพพัฒนาการของลูกสาวแฝด ให้แฟนคลับได้ชื่นชมอย่างสม่ำเสมอ หลังจากที่เธอคบหากับแฟนหนุ่มฝรั่งนิโคไลชาวบัลแกเรีย และมีชีวิตดีๆจนสาวๆเมืองไทยหลายคนอิจฉา เพราะนอกจากความหล่อเข้มแล้ว แฟนหนุ่มของมะหมี่ยังเป็นนักธุรกิจที่รวยมากอีกด้วย ซึ่งส่องชีวิตของมะหมี่แล้วต้องบอกว่าดุจเจ้าหญิงแฟนหนุ่มเอาใจพาไปเที่ยวเยอะมาก